เครื่องปรุงก็ประกอบไปด้วย หอมแดง พริกเผา น้ำตาลปี๊บ ผักสะแยะหรือสะระแหน่ บักนาว กระเทียม พริก ตะไคร้ครับ น้ำปลา หอย ผงทิพย์ <laughs> เดี๋ยวเรามาเฮ็ดแล้วก็เอาไปกินกันครับผม แซ่บ มายำกันเลยครับ ใส่หอยลงไป ใส่เบิดครับผม พักให้มันสะเด็ดน้ำแหน่เด้อครับเด้อ น้ำมันค่อยจะบ่ไหล นี่ครับ หั่นไว้แล้ว หอมแดงกับตะไคร้ ใส่เบิด นี่ครับ สาระแหน่ <laughs> ใส่แหน่ ใส่เบิด ส่วนน้ำยำนะครับ ปั้นเอาครับ ขี้คร้านตำ ส่วนผสมกับน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ บักพริก กระเทียมนะครับ พริกเผานะครับ และที่สำคัญเลยขาดบ่ได้นะครับ ผงทิพย์ <laughs> ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายครับผม ใส่ลงไป อันนี้จะใส่หลายนะครับ ใส่จักเกิ่งหนึ่งก่อน นี่ครับ เอาไว้ซดน้ำจักหน่อย นี่ คนครับ โอ้ กินผู้เดียวนี่สิเป็นหลายได้เนาะครับ หอยนางรมนี่ แฮ่งขึ้นชื่อเรื่องการบำรุงอยู่ <laughs> อันปกติเขาจะมีอีกอันหนึ่งนะครับเด้อ ให้ใส่ แต่พอดีพ่อบ้านบ่กินนั่นนะครับ หอมเจียวครับ นี่ครับ ส่วนผักต่างๆ เตรียมไว้แล้วครับ ผักกระถิน ผักคะน้า ผักกาดนะครับ ได้ครับ ตาแซ่บบ่ เดี๋ยวไปกินแซ่บๆ นำกันครับผม สวัสดีครับ พ้อกับพ่อบ้านสายเดินอีกเช่นเคยครับผม มื้อนี้ <laughs> ยำหอยนางรมกระปุก <laughs> หอยนางรมกระปุกนี่บ่แม่นพันธุ์ใหม่นะครับ มันเพิ่นขายแบบเป็นกระปุกครับ <laughs> 4 ปุกร้อย ก็เลยจัดมาครับ 16 กระปุก แต่ว่าเอามาเฮ็ดกินนี่ 12 กระปุกครับ มากินเลยครับ มื้อนี้ก็มีน้องเคนโดครับมานั่งนำ ปิ้งไก่ใส่บามๆเลยครับ เกลือกูน ลิงเกลือ ตื่นทันอยู่มื้อนี้ ปิ้งไก่คือกัน พอซิมในจักคำเด้อ แซ่บบ่ เอ้าบ่มีข้าวบ่ แซ่บบ่ครับ ไปก่อน <laughs> เอามา จิ้มแซ่บๆครับ คำใหญ่ๆเลย
ป้าไม่เอาข้าวมากิน มันป้าไม่เอาข้าวมากินด้วย
ให้ลองเกลือบ่ครับ พ่อบ่กินข้าวเลย กินแต่ยำกับพ่อแห้งนะครับ เพราะเขาไม่เกลือนะ ซีฟู้ดข้นๆครับ สุดยอดเลย <laughs> ครับพี่ครับบนสวน <laughs> สด
ยังไม่ได้กินหนังเลย น้ำเค็มแบ่งให้
กินเลยครับ แผลบเร็ว สุดยอดเลย สุดเนี่ยครับ ครับครับ <laughs> จะให้เอานะ มันเฮ็ดเสียงอย่างน้อยเนี่ย โอ้ย หอยนางรมครับ ก็ฮู้กันอยู่เนาะครับเนาะ สรรพคุณเพิ่นคือหยังเนาะ คันสิกินหลายปานนี้สิอยู่ได้บ่บุล่ะ <laughs> วันหยุดครับ อากาศดีๆ ยามมื้อเช้ามื้อนี้
ป้าครับ
ครับผม
เอากล้องโทรศัพท์ย่ามาทำอะไร
ก็มาถ่ายด้วยกันครับ
ให้มาเห็นน้องเคน
ครับ นี่ทำยังไงเลย สู้พี่สู้น้อง เฮ้ย
เอามาสองเครื่องเลย ป้าครับที่ถ่ายรูปมันบังตาน้องเขต บังแค่ตาเดียว
เวลาเอาลงคอม มันก็เห็นเหมือนเดิมหรอก
ตอนนั้นก็พูดว่าคิดว่า สายเดินทีเดียวได้เลย
ครับ หอยนางรมกระปุกครับ 4 ปุกร้อย โอ้ยเสียไปอยู่ซ้ายแล้วครับคุณแม่บ้านนั่งเบิ่งอยู่ทางข้างครับ ตายเลยเด้เห็นปะหอยนางรม12กระปุก <laughs> เสียไปอยู่ซ้ายนะ โทรศัพท์ปูดังอ่ะเอาไปปูนะ สุดยอดครับ ซีฟู้ด เหมือนซีฟู้ดดอกน้ำยำหอยนางรมครับ คล้ายๆกัน แต่ว่าใส่พริกเผานำ ปิดประตูนะครับ จับป่ะครับ สุดยอด คุยอีก ผู้ลางคนเพิ่นกิน หอยนางรมยักษ์ตัวใหญ่ครับ20-30ตัวเพิ่นก็กินได้อยู่นะ เอากินตัวน้อยทำไง สบาย
ชื่อ
บ่ต้องสงสัยเด้อครับเด้อว่าเป็นหยังคือบ่มีหอมเจียวนะครับ <laughs> ผมบ่กินหอมเจียวกระเทียมเจียวครับ <laughs> ไข่เจียวก็กินอยู่
อร่อยไหมครับ เคนโดอร่อยไหมลูก พี่โก้สุดยอดไหม
งานมาจอบ
โอ้ย FC ไหนไหนยกสุดยอดให้ย่าดูหน่อยเร็ว
สุดยอดนะ
สุดยอดให้ย่าดูหน่อยเร็ว
อ๋อกินน้ำอยู่ รูปด็อกเตอร์ครับ
เคนโด สุดยอดให้ย่าดูหน่อยลูก สุดยอดให้ย่าดูหน่อย สุดยอดให้ย่าดูหน่อยลูก สุดยอดก่อน
เอา
ได้ยินไหมสุดยอดก่อนเร็ว
น่าเอิญอยู่นี่วะ
สุดยอดก่อน
<laughs>
เบื่อแล้วเบื่อแล้ว
เปลี่ยนงานเว้ย
เบื่อแล้ว
กินครับ คำไม่ใหญ่ จ้วง ฝูงบินตามบ่หลายครับวันนี้ <laughs> สมน้ำหน้าเพิ่นแหน่มื้อนี้บ่มีปลาแดกเด้อล่ะ อร่อย เว้าบ่ทันเป็นความอยู่ อีก 2-3 เดือนก็จะ3 ขวบแล้วครับ ไผมีสูตรดีๆให้เว้าไวๆบอกแหน่เด้อคอมเมนต์มาบอกนะครับเอาเขียดตีปากก็คือจะบ่ทันแล้วล่ะมันใหญ่ละ <laughs> เว้าอยู่ คันเว้าภาษาอังกฤษกับภาษาจีน <laughs> พ่อเพิ่นจบมาแต่ไต้หวันนะครับเว้าภาษาจีน ผมกับฟูบ่ผม อ้าว ดิ่งใหญ่มาแล้วคุณเจ้า มา กินไก่ย่างไหมกินเป็นไงบ่ลูก <laughs> สุดยอดครับ เด็ดแฮง ผู้ใดสนใจก็ทักเฟซไปได้เด้อครับเด้อ สีปุกลอย อันอีหยังเนาะ ชื่อเฟซเพิ่นจำบ่ได้กะน้องแอนฟิลหยังสักอย่างนี่แหละครับ <laughs> นี่ครับผู้เสียแม่ง อารมณ์ดี เฮ้ย อร่อยไหม <laughs> อร่อย <laughs> เอ้ยคือบอกได้ปะ อร่อยนะ <laughs> ต่อครับเรา จัดจานนี้ดีครับ พริกประมาณ 30 หน่วย โอ้ย เด็ดแห้ง เด็ดกูหอยกับจะพูดทั้งหลังหมดแล้วครับหลังกล่องหมดแล้ว <laughs> แม่บ้านยิ้มเปื่อยๆครับนะ <laughs> กินแล้วก็นอนครับบ่ได้มีหยังดอก กินจะกลางครับ ใบออก มีหลายอยู่ สดน้ำยำเนี่ย โอ้สุดยอด ขออย่าเนียงนะครับ เนียงถาดเนียงถาด เด็ดอีหลี แซ่บๆครับ ยำหอยนางรมกระปุก คำสุดท้าย <laughs> จ้วงจ้วง เกลี้ยงครับ เรือผัก เอา หมวนจักหน่อยด้วย เอาไปซอยย่อยครับ สลัดหอมป่ะหรือยัง อู้ เผ็ดหอนดี ไปเบิดละลูกหลาน สุดยอดครับ เกลี้ยง <laughs> ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปช่องพ่อบ้านสายเดินนะครับผมจังไดก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามนะครับพร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อเป็นแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อบ้านสายเดินได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปอีกนะครับ อยากให้เฮ็ดคลิปหยังกินหยังเฮ็ดหยังกะคอมเมนต์มาขอกันได้นะครับผม <laughs> เอาคลิปที่มัน <laughs> เฮ็ดได้นะครับเด้อพี่น้อง <laughs> สำหรับวันนี้ เรียบร้อยครับผม สวัสดีครับ